เป็นนี่ไหมยางในรถวีลแชร์อาชีพ
อ่ะเอาเอาเข้ามาใกล้ๆหน้าหน่อยโชว์ชัด
เออ ก็น่าจะเป็นยางในรถวีลแชร์ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นหนึ่ง
ๆไหนเล่าเล่าเลยก็ได้ครับเริ่มเล่า
เล่าเลย คือคือคือที่เลือกชิ้นนี้แล้วทำไมในกระเป๋ามันถึงมียางในอยู่ก็คือว่าเรามีประสบการณ์ยางไปรั่ว แล้วมันรั่วไกลมากหมายถึงว่ามันรั่วไกลรถรั่วไกลร้านอะไรเงี้ย แล้วเราเข็นไม่ได้เลยเว้ยล้อถ้าเราเข็นล้อบดไปยางนอกมันก็เสียขอบยางมันก็เสียด้วยอะไรเงี้ย เราก็วันนั้นจัดการยังไงอ่ะก็ต้องรอคนโทรหาเพื่อน หรือวันวันนั้นโทรหาเพื่อนเออแล้วให้เพื่อนมาช่วย มันก็เลยมาช่วยได้อันนี้มันก็คิดว่าเออถ้ามันมีอย่างน้อยมันมีเนี่ยเดี๋ยวเราโทรตามเพื่อนมา เพราะยางวีลแชร์มันถอดไม่ยากหรอก หมายถึงว่าถ้ามันจะเปลี่ยนเองเลยทำเองเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะแก้ขัดได้ อันนี้ก็ก็เลยกันไว้ก็คิดว่าอันนี้มันน่าจะจำเป็นและสำคัญสำหรับเรา
หมายหมายถึงวันนั้นเพื่อนคือเพื่อนมาช่วยเปลี่ยนหรือว่าเพื่อนพาไปร้าน
พาไปร้านก่อนเพราะตอนนั้นยังไม่มีอะไร และร้านขาย เขาเรียกอะไรอะไรวีลแชร์พวกนี้มันถ้าเป็นตามร้านจักรยานร้านแบบจักรยานแบบแบบซิ่งๆเลยมันอาจจะมีใช่ไหมมันมันก็ดูเป็นยางในเฉพาะเหมือนกันอะเราคิดว่าบางทีเออแต่วันนั้นเนี่ยเพื่อนมาช่วยพาไปใช่ไหมแล้วก็เอายางไปปะ แต่ว่าเราก็ต้องวิ่งขับรถอะจากนครปฐมไปไปแถวเดอะมอลล์บางแคอยู่ดี เราก็ต้องไปซื้ออะไรต้องไปซื้อยางในซื้ออะไรที่นั่นอะซึ่งมันก็ไกลบ้านอะก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราเรานั้นเราก็เลยซื้อติดเก็บเอาไว้ด้วยดีกว่า